สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NeKoDagSolt กับผมผู้วิทยาโซระเจ้าเก่าเจ้าเดิม มาต่อในบทที่ 7 Emergency กันนะครับ เริ่มได้ เหลือเวลา 39 วัน เหลือเวลา 14 วัน เหลือเวลา 1 วัน เหลือเวลา 2 วินาที 1 วินาที 0 วินาที AR15 MIA M16A1 ตอนนี้เป็นเวลาที่นัดกับ AR15 ใช่ไหม ใช่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคาดหวังอะไร หวังว่าจะได้ยินเสียงของ AR15 บอกว่าทั้งหมดเป็นแค่เรื่องล้อเล่นเหรอ ยอมรับก็ได้ ใช่ ฉันหวังอย่างนั้นจริงๆ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ มันไม่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น กิฟฟินถอนกำลังจาก sector S08 ไปอย่างถาวร ทางศูนย์บัญชาการไม่สามารถส่งทหารเข้าไปตามหาทีดอหายไปตัวเดียวในพื้นที่เต็มไปด้วยทหารแซงวิกได้อีกต่อไป จากการสังเกตระยะไกลของหน่วยสอดแนม ว่าไม่พบสิ่งใดผิดปกติที่ชายแดนในช่วง 39 วันที่ผ่านมา หมายความว่า AR15 เนื่องจากเป็นทีดอที่ถูกสร้างอย่างลับๆโดย 16 แลบ ทำให้ AR15 ที่ไม่ถูกติดตั้ง neural cloud ที่สมบูรณ์ ศูนย์บัญชาการก็ไม่สามารถสร้างตัวตนของเธอขึ้นมาใหม่ได้ หรือในอีกความหมาย AR15 ของทีม AR AR15 ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับ FOA1 SOP2 และก็ฉัน ไม่มีตัวตนอีกต่อไป อย่างน้อยต้องยอมรับเรื่องเลวร้ายที่สุดให้ได้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เลวร้ายยิ่งกว่านี้อีก FOA1 จะไม่เป็นไร เธอแค่ต้องใช้เวลาสักหน่อย ตอนนี้เราต้องเข้มแข็งเข้าไว้ และเตรียมพร้อมสำหรับการแก้แค้น ฉันรู้ การล้างแค้นเป็นสิ่งที่ปลอบใจที่ดีที่สุด สำหรับเราและก็พวกศัตรูด้วย RO สรุปภารกิจนี้ให้ฟังคร่าวๆหน่อย ฉันรอไม่ไหวละ Sector S05 พื้นที่เต็มไปด้วยการปะทะระหว่างกริฟฟินและซีวิตเฟอร์รี่ ภารกิจเป็นการแกะรอยหัวหน้าแซนวิชที่กริฟฟินต้องการตัวมากที่สุด ดีเมอร์ ณ ตอนนี้ดีเมอร์กลับไปยังฐานเก่า หลังบุกโจมตีเมื่อเดือนที่แล้ว M16 ตั้งใจจะบุก แต่ RO 635 ยั้งไว้ก่อน เพราะไม่แน่ใจว่านั่นตัวจริงหรือดัมมี่ จึงขอให้เพื่อนของเธอช่วย S6 ถึงกับสงสัย RO 635 จึงแถลงไข ก่อนหน้านี้ตัวเองเคยเป็นหัวหน้าหน่วยมาก่อน จึงให้เพื่อนๆในหน่วยนั้นตรวจสอบให้ ซึ่งเรื่องนี้ทางเบื้องบนก็ไม่รู้เรื่อง ซึ่ง RO 635 จะประชาการเอง M16 มาถึง safe house ไปที่เรียบร้อย พบกับ AA52 ตามที่นัดกันไว้ AA52 แนะนำตัวเอง สังกัดอยู่หน่วยพาเลตหรือที่แปลว่าจานสี ซึ่งมี RO 635 เป็นหัวหน้าทีม AAT 52 Type 92 สเตนมาร์ก2และมาคารอฟเป็นสมาชิกชั่วคราว เพราะเป็นหัวหน้าทีมมาคารอฟทีมปืนรัสเซียครับ เนื้อหาของ RO และทีมพาเลตอยู่ในเนื้อหาบทที่ 4 ไนท์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำก็เม้นหน่อยนะครับ A52 พูดไปเรื่อย ยังไม่ทันได้แลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรกัน อาคารใกล้ๆก็ถูกทำลายในพริบตา เป็นตำแหน่งที่ซบทูเฝ้าอยู่ อาวุธที่ยิงเข้ามานั้น RO35 เคยเจอมาก่อน มันเป็นปืนใหญ่ทำลายล้างสูง ปืนแบบเดียวกับที่ทีม R เคยเจอมาก่อน ในช่วง chapter 5 ปืนใหญ่นั้นถูกเรียกว่าจูปิเตอร์ ปืนใหญ่ขับเคลื่อนด้วยพลังแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง ระยะการยิงเทียบเท่ากับปืนใหญ่ทั่วไปของกองทัพ แต่มีอัตราการยิงที่สูงมาก เป็นสุดยอดอาวุธทำลายล้างของเซวิตเฟอร์รี่ สำหรับ AAT 52 ก็ไม่กังวลเสียเท่าไหร่ เพราะหนูเธอเคยถูกยิงหลายหน จนรับมือเป็นแล้ว ตอนนี้ RO635 ให้ AAT 52 ออกจากพื้นที่เสียก่อน จากนั้น RO635 ติดต่อหาผู้การจัดการศัตรูตรงหน้าให้พวกเธอ ผู้การจัดให้ตามขอ ต่อมา S16 ไปถึงตำแหน่งของซบทูส่วนปืนใหญ่ก็ถูกทำลายเหลือแต่ซากแล้ว มีเสียงของสเตนมาร์ก2เรียกหา A16 แล้ว A16 ก็ลงไปหาสเตนมาร์ก2และถามถึงซบทู สเตนบอกว่าซบทูจะจัดการเอง จัดการอะไร หลังปืนใหญ่หยุดยิง ดีเมอร์ก็ออกมา ดีเมอร์ อย่านั่นยิงซบทูเหรอ ที่ถูกยิงส่วนใหญ่เป็นพวกยิบย่อย มันเทียบกับซบทูไม่ได้เลย แม้แต่น้อย งานที่เธอบอกว่าน่ากลัวมากอะเธอกำลังพูดถึง ซบทู เธอน่ากลัวมากๆเลย นั่นก็ทำให้ฉันไม่กล้าออกจากหลุมหลบภัยจนคุณมาถึง ฉันมีบันทึกเสียงเรื่องก่อนหน้านี้ด้วย สเตนยื่นเทปให้กับ M16 และเปิดเทป <sighs> มีแค่นี้เองเหรอ แกควบคุมได้แค่ขยะพวกนี้ไง ซบทูดูเหมือนว่าฉันจะประเมินเธอต่ำไป อินทรูเดอร์ก็เตือนฉันแล้วแกมันตัวประหลาด ตอนนี้ฉันก็เห็นกับตาแล้ว ในที่สุดก็เห็นว่าเธอจะทุ่มสุดตัวได้แค่ไหน เพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการ ตัวประหลาด ฉันเหมือนตัวประหลาดตรงไหนยะ ฉันก็แค่อยากหาทำสนุกสนุกแต่ได้ร่วมสู้กับเพื่อนๆกริฟฟิน และได้ฉีกแกมาชิ้นๆ นี่แหละ ที่สนุกอยู่เสมอ นั่นแหละคือปัญหา เธอรู้ใช่ไหมว่าความต้องการไม่ใช่สิ่งที่ทีดอควรมี โทษทีว่ะ แต่หัวฉันไม่ถนัดเรื่องซับซ้อนสักเท่าไหร่ แค่บอกฉันมาก็พอแล้วว่าแกเป็นใคร และจะกรีดร้องออกมาได้ไหมในตอนที่ฉันฉีกกระชากแกเป็นชิ้นๆ ฉันเป็นใครเหรอ ฉันก็เหมือนแกไง ในนี้โลกข่าวมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเหมือนกันไง วิธีเดียวที่จะเติมเต็มฉันก็คือทำในสิ่งที่ฉันต้องการ สิ่งมีชีวิตอย่างเราไม่สามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริงหรอก แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ เสียงแกมันเพราะดี ตอนที่แกได้กรีดร้องเป็นสิ่งที่ฉันต้องชอบมากแน่ๆมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราสองคนต่างกัน จะพอใจได้ก็ต่อเมื่อสร้างความเจ็บปวดทางกายให้กับคนอื่น เป็นวิธีน่าสนใจดีนะ แต่ยังขาดความอาร์ตนิดหน่อย สำหรับฉัน ฉันชอบทำลายความหวังของเหยื่อด้วยคำพูดของฉัน พลังที่เหนือยิ่งกว่า รวมถึงอาวุธด้วย ฮะ มาเล่นเกมกัน ทายสิ ใครเอ่ย กันดีกว่าซบทู ใครเอ่ย เป็นคนที่หยุดเธอไม่ให้ตาม AR15 ไปด้วยปืนใหญ่ ใครเอ่ย เป็นคนที่จงใจใส่ข้อมูล AR15 ผ่านระบบสื่อสาร จนทำให้ AR15 ตัดสินใจเข้าไปตรวจสอบด้วยตัวเอง และก็ถูกติดตั้งระบบรบกวนสัญญาณ ใครเอ่ย เป็นคนนำพาหัวหน้าสูงสุดของ Savage Fury มายัง sector S05 และพังเนื้อลอกคาวของ M4A1 จนล่ม ลอย ใช้พิธีดอของแซนด์วิช รุ่นสปาก้า รู้จักกันในชื่อ Dreamer ฉันเคยบอก AR15 ว่าเป็นคนที่ถูกเลือก และเธอเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ซบทูแห่งทีม AR ฉันรู้จักแก ฉันรู้ว่าแกจะกลายเป็นตัวอะไร และจะเป็นเมื่อไหร่ ซึ่งก็คือตอนนี้ไง ฉันจะฆ่าแก แกตายแน่ดีเมอร์ ใช่ ต้องอย่างนั้นสิ เข้ามาเลยซบทู มาฆ่าฉันเลย มาหาฉัน และมอบความสุขในแบบของเธอ ด้วยมือของเธอเอง ออกมาโผล่ออกมาซะ จบการบันทึก เพราะแบบนี้สเตนมาร์ก2ถึงหลบอยู่ใต้ระบบภัย S6 บอกว่าทำถูกแล้ว จะแกะโรซบทูยังไงดี สเตนมาร์ก2จึงแนะนำคนที่จะช่วยได้ จึงติดต่อหา มาคารอฟ เวลาต่อมา S6 พบกับมาคารอฟ มาคารอฟยืนยันว่าพวกเห็นซบทูสู้กับทหารของดีเมอร์ที่โรงงานร้าง แนะนำให้ไปตัดสัญญาณสื่อสารของสวิตเสียก่อน จะได้ขอกำลังเสริมไม่ได้ S6 เข้าใจและติดต่อหาผู้การให้ไปยึดฐานนั้น ผู้การก็รับทราบรู้เรื่อง เดี๋ยวจัดการให้ เธอจะรอให้ซบทูและดีเมอร์ซัดกันให้จบเสียก่อน หน้าฝั่งของ RO635 ไปที่จุดรวมพลตามที่นัดหมายไว้กับไท92 และคนอื่นๆในทีมแพทเลตเพื่อเริ่มใช้โปรแกรมแฮกรุ่นใหม่ที่เป็นของแซนด์วิชเมื่อแฮกปืนใหญ่จูปิเตอร์แคนนอน รู้ว่าปืนใหญ่นั้นจะต้องลงมายิงที่ตำแหน่งของซบทูและดีเมอร์ ไท92ก็สงสัยดีเมอร์จะยิงใส่ตัวเองไปทำไม RO65 ตอบว่านั่นเป็น dummy ตั้งแต่แรกแล้ว ที่ sector S05 ก็เป็น dummy เหมือนกัน พวกเธอแฮกจนเหลืออีก 15% ขณะเดียวกัน ที่ฝั่ง S16 และมาคารอฟกำลังเตรียมตัวจะเข้าบุกในโรงงาน ดีเมอร์ยังคงยั่วยุซบทูต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งจังหวะที่ซบทูจะเข้าไปซัดดีเมอร์ S6 ยิงดีเมอร์จนหมดสภาพ เธอก็รู้ว่าดีเมอร์นั้นเป็น dummy S6 คิดว่านี่คงจบได้แล้ว และซบทูก็จะหยุดบ้าคลั่ง แต่ดีเมอร์บอกว่าไม่ได้มีแค่ dummy ตัวเดียว เมื่อ dummy ดีเมอร์ใหม่ปรากฏตัวออกมาซบทูก็กลับมาบ้าคลั่งอีกครั้ง และเข้าไปไล่ฆ่าดีเมอร์ต่อ S16 พยายามร้องห้ามปรามซบทูให้หยุด จู่ๆมาคารอฟก็ยิงใส่ซบทูให้สงบลง ใช่ครับ ยิงจริงๆครับ พี่ใหญ่ S16 ก็ไม่พอใจสิ่งที่มาคารอฟทำ มาคารอฟก็ไม่อยากจะทะเลาะตอนนี้ให้รีบออกจากที่นี่ก่อน เพราะจับไตได้ว่าดีเมอร์จงใจล่อพวกเธอมาฆ่ารวดเดียวหมด ลองคิดดูสิ ดีเมอร์ล่อพวกเรามาที่นี่ เพราะมีแผนจะฆ่าพวกเรารวดเดียวหมด <laughs> นึกอยู่แล้วเชียว M16 ฉันรู้ว่านิโรคาของแกมีประสิทธิภาพสูงสุดในหมู่ทีม AR นั่นทำให้ฉันปั่นหัวเธอได้ยากฉันถึงต้องเปลี่ยนแผนเป็นฆ่าแกด้วยมือของฉันเอง ไม่มีเวลาหนีแล้วหมอบลงเร็วเข้า M16 คือคิดจะทำอะไรนะ่ะ ถ้าเราล่อออกไปได้ฝากขอโทษ M4 แทนฉันด้วยนะ3 นาทีต่อมาณตำแหน่งปืนใหญ่ของซังวิดที่ถูกทำลายทีมแพทเล็ตและ RO35 ดีใจที่ทุกคนทำลายปืนใหญ่ของซังวิดจนหมด ก่อนจะจากลากันทีมแพทเล็ตและ RO635 สัญญากันว่าแม้จะอยู่คนละหน่วยแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันตลอดไป มีปัญหาเมื่อไหร่จะช่วยเสมอ เที่ยงคืน3 ชั่วโมงหลังจาก RO635 รายงานผู้บัญชาการเสร็จสิ้น RO635 ติดต่อถึงเพอร์ซิก้าเพื่อรายงานภารกิจวันนี้ เพอร์ซิก้าถามถึงโปรแกรมที่ส่งให้ไปใช้ได้หรือเปล่าเพราะโปรแกรมนั้นถูกสร้างจากโมดูลยืนยันตัวตนของซังบิดเพิ่งแกะได้เมื่อเดือนที่แล้ว RO635 เอ่ยขึ้นนี่คือสิ่งที่ทีม AR เสี่ยงชีวิตไปเอามาจาก safe house 3ใช่ไหม ย้อนนิดๆไปภารกิจของทีม AR ในตอนแรกสุดและเป็นบทที่0เพอร์ซิก้าตอบว่าใช่ มันเป็นวัตถุโบราณแล้วทัก RO ต่อว่าทำไมมีเสียงพึมพำเบาๆ RO635 จึงตอบกลับตอนนี้มาดั้งดิ้งกับ M16 ทั้งเรื่องงาน M4 และ AR15 เพอร์ซิก้าจึงอัปเดตเรื่อง M4 ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วส่วน AR15 กำลังพยายามอยู่ RO635 ยืนการว่าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่า AR15 เพื่อแก้แค้นให้เธอ และก็วางสายลง S16 ที่รออยู่ S16 ที่รออยู่ก็ได้คุยกับ RO เสียที วางสายสักทีคุยกันนานอยู่นะเนี่ย เรามาคุยกันต่อดีกว่า มีอะไรจะคอมเมนต์หน่วยฉันไหม ทุกคนทำได้ไม่เร็วเท่าไหร่ ถ้า AAT ลดความน่ารำคาญลงได้ฉันคงให้8คะแนนส่วนเธอก็เก่งขึ้นเยอะมากเลยนะ RO ฉันทำทั้งหมดนี้เพื่อเธอ ทั้งหมดนี้เพื่อพวกเธอ เพื่อทีม AR RO หยุดพูดคำว่าพวกเธอได้ละ ตอนนี้เธอคือหนึ่งในพวกเราแล้วนะเธอคือเพื่อนของเราและเธอตัดสินใจหรือยังว่าจะเอาไงต่อ แน่สิฉันบอกเธอไปแล้ว นี่คือเหตุผลที่ฉันกลับมาร่วมกับกิฟฟิน ร่าเริงหน่อยสิ A16 โอกาสจะได้ล้างแค้นของเรามาถึงแล้วนะ บทที่7จบลงแล้ว แต่ยังไม่ถึงบท8นะ เพราะพวกเราจะไปต่อกันในบทที่ 7.5 อีเวนต์ใหญ่ Arctic Warfare ขอขอบคุณคุณเทมที่แปลเกมมาให้พวกเราด้วยนะครับไปติดตามเกมได้ทั้ง2ช่องทางเลยครับช่อง TEM TEM เน้นลงเกมเพย์ส่วนช่องคอนลัดดี แปลในเรื่องทั้งเกมเป็น visual novel เลยเรียกได้ว่าแปลแทบทุกบทสนทนาเลยครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับฝากกดไลค์แสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ